นายกรัฐมนตรียืนยันรัฐบาลเร่งขับเคลื่อนนโยบายปฏิรูปประเทศลดความเหลื่อมล้ำรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจให้ไทยเป็นศูนย์กลางการค้าการลงทุนในอาเซียนค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวบรรยายในพิธีเปิดการศึกษาหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ ห้าสิบเจ็ด ว่าหลักสูตรนี้มีความสำคัญเพราะมีมิตรจากหลายประเทศเข้ามาร่วมศึกษาซึ่งรัฐบาลมีความพร้อมที่จะเดินหน้าทำความเข้าใจกับทุกภาคส่วนร่วมมือขับเคลื่อนนโยบายที่กำหนดไว้ให้เกิดผลโดยเฉพาะความมั่นคงด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนและการบังคับใช้กฎหมายรวมทั้งการพัฒนาระบบคมนาคมรถไฟความเร็วสูงซึ่งจะเชื่อมโยงทุกประเทศสร้างแรงจูงใจให้มาลงทุนในประเทศไทยเพื่อให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจในภูมิภาคอาเซียนทั้งนี้นายกรัฐมนตรียอมรับว่ามีความจำเป็นต้องใช้กฎหมายพิเศษดูแลสถานการณ์ความมั่นคงและเชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่มีความสุขแม้จะอึดอัดไปบ้างแต่ต้องรักษาเสถียรภาพของประเทศขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเป็นธรรมความไว้ใจซึ่งกันและกันยืนยันการปฏิรูปทั้ง สิบเอ็ด ด้านต้องเป็นไปตามกรอบเวลาที่กำหนดสำหรับหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ ห้าสิบเจ็ด ประกอบด้วยนักศึกษา สองร้อยแปดสิบแปด คน เป็นนักศึกษาไทย สองร้อยแปดสิบสี่ คน และนักศึกษาจากมิตรประเทศ สี่ คน ได้แก่ มาเลเซีย อินโดนีเซีย และเวียดนาม มีระยะเวลาการศึกษาเป็นเวลา สิบเอ็ด เดือน